เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนเพื่อนบ้านปล่อยกลิ่นเหม็น เจ้าหน้าที่อย่าใจเย็นโปรดช่วยที คดีนี้เกิดจากการที่บ่อเกรอะในบ้านเพื่อนบ้านข้างเคียงของนายเล็ก ส่งกลิ่นเหม็นของส้วมและกลิ่นสารเคมีต่างๆออกมา โดยเฉพาะในเวลากลางคืน สารเคมีจะฟุ้งกระจายมากขึ้น ทำให้นายเล็กและครอบครัวเจ็บป่วย และไม่อาจพักผ่อนในบ้านได้อย่างปกติสุข จึงได้ร้องเรียนต่อนายกเทศมนตรีถึงสองครั้ง เพื่อให้แก้ไขปัญหา และนายกเทศมนตรีได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบบ้านดังกล่าว โดยครั้งแรกพบว่ามีกลิ่นยาฆ่าแมลงและกลิ่นเหม็นจากบ่อเกรอะ จึงแจ้งให้ปรับปรุงแก้ไข และหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีกำจัดแมลง ครั้งที่สองไม่พบกลิ่นเหม็นและกลิ่นสารเคมี พบเพียงว่าข้อต่อท่อระบายอากาศที่ต่อจากบ่อเกรอะชำรุด จึงแจ้งให้ซ่อมแซม และยังได้ติดตามและตรวจสอบสถานที่พิพาทอีกครั้ง และพบว่าได้ดำเนินการแก้ไขแล้ว ไม่พบกลิ่นเหม็นจากบ่อเกรอะและกลิ่นสารเคมีแต่อย่างใด แต่นายเล็กเห็นว่ากลิ่นสารเคมีและกลิ่นเหม็นเกิดในเวลากลางคืน การที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเวลากลางวันจึงไม่พบ จึงฟ้องศาลปกครอง ขอให้ศาลสั่งให้นายกเทศมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พอศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า และให้เทศบาลชดใช้ค่าเสียหาย ศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยว่า นายกเทศมนตรีมิได้เพิกเฉยต่อเหตุเดือดร้อนของผู้ฟ้องคดี เนื่องจากได้มอบหมายให้หัวหน้างานสุขาภิบาลและเจ้าหน้าที่ เข้าไปตรวจสอบบ้านพิพาทและดำเนินการตามข้อร้องเรียนเพื่อระงับเหตุรำคาญให้หมดสิ้นไปแล้ว ประกอบกับบ้านข้างเคียงเป็นบ้านพักอาศัย มีเด็กอาศัยอยู่สองคน การใช้สารเคมีย่อมเป็นอันตรายต่อบุคคลที่พักอาศัยในบ้าน และเจ้าหน้าที่ได้ติดตามตรวจสอบแล้วหลายครั้งหากยังปรากฏเหตุเดือดร้อนดังกล่าว ย่อมตรวจพบได้ ทั้งภายหลังยื่นฟ้องคดี เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบสถานที่ที่เกิดเหตุ ก็ไม่พบกลิ่นสารเคมีหรือกลิ่นเหม็นใดๆ และไม่ปรากฏว่าบ้านข้างเคียงรายอื่น ได้รับความเดือดร้อนจากกรณีดังกล่าว จึงไม่อาจถือได้ว่านายกเทศมนตรีละเลยต่อหน้าที่ตามกฎหมาย อันจะถือเป็นการกระทำละเมิด เทศบาลจึงไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน พิพากษายกฟ้อง ศาลปกครองของประชาชน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ท ดอท จีโอ ดอท ทีเอช